เธอทำอะไรเพื่อน
หนูกลัวของเล่นหนูเป็นโรคกลัวของเล่นอ่ะ
ไม่แล้วเธอไปต่อยปากเพื่อนทำไม ต้นไปต่อยปากเพื่อนทำไม
แม่บุ๋มก็ขอโทษนะ แม่บุ๋มขอโทษ
ขอโทษแล้วเขาจะหายเจ็บไหมไปต่อยเขาปากแตกเลือดไหลน่ะ
มาเขาเป่าไว้ตรงไหนทีนี้ หนูเป่าแล้ว
เพื่อนจะ ให้ต้นพาไปหาหมอไหมลูก ถ้างั้นก็โทร
ไม่ต้องกินยานะ ต้องเอาเบตาดีนมาหยอดปากไม่ต้องเอาเบตาดีนหรอกต้องเอาผ้า มาแปะอยู่ที่ผ้าแปะเสร็จแล้วก็แปะไว้นานๆพอแผลหายต้องไม่ไปล้างไหเลย
แล้วจะให้ครูทำยังไง จะให้ครูทำยังไง ให้ครูทำยังไงลูก บุ๋มให้ครูทำยังไง โทรบอกตำรวจไหม เอาไหมโทรบอกตำรวจไหมลูก ทำไมล่ะ ก็เพื่อนเขาต่อยหนูปากแตกอ่ะ
กลัวกลัว
เอาอย่าดื้อ
กลัวตำรวจ กลัว หนูกลัว
กลัวแล้วหนูทำเพื่อนทำไม
หนูจะตีมือตัวเองแล้วไม่ทำอีกแล้ว
จะเชื่อได้ไหมล่ะ
เชื่อได้ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
อ้าว หนูจะเอาผิดเพื่อนไหมลูก
ไม่เอาอีกแล้ว
ครูถามบุ๋มบุ๋มเอาผิดเพื่อนไหม ไม่เอาเอางั้นขอโทษกันกอดกันด้วย
ขอโทษนะเพื่อนหมู
กอดกันด้วย
ขอบคุณนะ
กอดกันด้วย
เพื่อนหนูเป็นเพื่อนกันแต่ยังไม่ทำอีกแล้ว